สวัสดีครับ พี่น้องป้องไปเบิดสุผู้ทุกคนนะฮะญาติสนิทมิตรสหาย ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ทั้งคนเคยร่วมงานและคนเคยร่วมรักสมัครใครทุกคนนะครับกับผมแบงค์แอบแฝงบรรเทิงศิลป์ครับ ตอนนี้ ผมก็ อยู่ประเทศไทยแล้วครับ กลับมาจากไต้หวัน ตอนนี้ผมได้มากักตัวอยู่พัทยาครับ โรงแรม แกรนด์เบลล่าพัทยานะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่1ของการกักตัวแล้วผมก็สิมารีวิวว่าการกักตัวของผมเนี่ยตั้งเบิด10มื้อนี่ผมสิเฮ็ดอีหยังแหน่นะครับ เดี๋ยวสิมารีวิวครับ เป็นการ กักตัวฟรีครับรัฐบาลนะครับ ที่เห็นกันแรกเลยคือได้อยู่ห้องผู้เดียวครับ ห้องใหญ่แฮงครับ เมื่อคืนนอนไปแล้วคืนหนึ่งมาถึงก็ตอนค่ำๆครับประมาณ4 ทุ่มนะครับบ้านเรา เดี๋ยวผมจะขั้นแรกผมจะมารีวิวห้องให้เบิ่งนะครับผม ไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ประตูหน้าห้องนะครับที่ผมอยู่ครับ ห้องหมายเลข2417นะครับ ห้ามออกข้างนอกครับผม ถ้าออกข้างนอกนี่เขาสิเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยครับ โอ้ มีเขามาส่งแล้ว มีเขามาส่งครับ กำลังสิรีวิวห้อง นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ นะครับ สวยงามครับผม มีแฟบมีซันไลท์ให้ ฝักบัวอย่างดีครับมีน้ำอุ่นสบายใจได้ฮะ เดี๋ยวมีการให้ตากผ้ามีส่งในสองโตนะครับ กระเป๋าสัมภาระ นะครับ เตียงคู่ครับ แต่นอนผู้เดียวครับ อีกเตียงหนึ่งให้ผีนอนครับ เอิ้นผีมานอนเป็นหมู่ <laughs> ครับบรรยากาศรอบๆห้อง ด้วยมีซ้ำให้เขาเพิ่งเอามาส่งกัน บรรยากาศรอบๆ อยู่คนเดียวเลยครับนี่ ตามประสาชายโสดนะครับ ห้องเขาเฮ็ดไว้สะอาดสะอาดก็ต้องเฮ็ดให้มันรก เดี๋ยวสิบ่เป็นตาอยู่ครับ แต่ว่าไปเบิ่งนอกระเบียง เสื้อผ้าตากไว้แต่เมื่อคืน บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 นาฬิกาครับ 2 โมงเช้าครับ บรรยากาศระเบียงข้างนอก พอได้ ออกมาเอา อากาศหายใจได้อยู่ ครับวันนี้ผมก็ สิมารีวิวอาหารที่เขามาส่งมานะครับ ว่าได้หยังกินน้อมื้อนี้เนาะ เบิ่งก่อน เมื่อคืนก็ มาฮอด4 ทุ่มได้ผัดไก่กินครับผัดไก่ หรือผัดหอมหัวใหญ่บุ <laughs> ยังไง โอ้ แกงจืดครับผม แกงจืด กับข้าวกล่องหนึ่งครับ ข้าวเช้าของผมมื้อนี้ แกงจืด แจ๋วครับ เดี๋ยวไปหาล้างช้อนก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ กินข้าวก่อนนะครับ หิว หิวแฮง 8 โมงเช้าแล้ว กับแกงจืด ในยามเช้าของเรา หอมๆเป็นหยังต้องดมก่อน ก็บ่เข้าใจคือกัน ใส่น้ำปลามันลงไป แกงจืดอีหลี จืดสมชื่อครับ แกงจืด คันบ่มีน้ำปลานี่เรียบร้อยดีครับ กูด เอาวันนี้ก็กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมสิมาอ่าน ระเบียบการเข้าพักภายในนะฮะสถานที่ ควบคุมเพื่อสังเกตอาการของรัฐณโรงแรมแกรนด์เบลล่าพัทยานะ ข้อพึงปฏิบัติและข้อห้ามนะครับ ข้อ1กรุณาปฏิบัติตามระเบียบการเข้าพัก อย่างเคร่งครัด ข้อ2กรุณาวัดอุณหภูมิร่างกายตัวเอง และส่งข้อมูลในแบบฟอร์ม Google Doc แบบ ติดตามเฝ้าระวังอาการ โดยกรุณาระบุชื่อหมายเลขห้อง อุณหภูมิและอาการที่มีเช่นมีไข้ตัวร้อนมีน้ำมูกไอเจ็บคอ หรือหอบเหนื่อย ภายในเวลา 17 นาฬิกาทุกวัน ห้ามนำปรอทวัดไข้แช่น้ำร้อนเด็ดขาด ให้ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทุกครั้ง ผมยังไม่ทันได้วัดไข้เลย เนี่ยเขามี แนววัดไข้มาให้ครับ เดี๋ยววัดให้เบิ่งครับ เดี๋ยวอ่านแล้วกัน ข้อ3กรณีฉุกเฉินระหว่างวัน หากผู้เข้าพัก รู้สึกมีอาการผิดปกติ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง เช่นมีไข้ตัวร้อนมีน้ำมูกไอจามเจ็บคอหรือหอบเหนื่อย กรุณารีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์และสาธารณสุข โทรภายใน อย่างวะ 2011 หรือแจ้งผ่านไลน์ Official โดยกรุณาระบุชื่อหมายเลขห้อง และอาการที่เป็น กรุณาล้างมือด้วยน้ำสบู่ทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร มี ว่างั้นผมก็ได้ ล้างมือ ด้วยสบู่ครับผมล้างด้วยซันไลต์ครับ <laughs> หลังการไอหรือจาม การเข้าห้องน้ำเนี่ย ให้ล้างมือด้วยสบู่ ข้อ 5 กรุณารักษาความสะอาดภายในห้องพัก ระหว่างการเข้าพักจะไม่มีเจ้าหน้าที่โรงแรมเข้ามาทำความสะอาดห้องพัก และเปิดหน้าต่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาของทุกวันที่เข้าพัก เพื่อระบายอากาศภายในห้อง โดยปิดแอร์ก่อนจะเปิดหน้าต่างทุกครั้ง เป็นเวลา 30 นาที หน้าต่างท่านเปิดแอร์กับท่านปิด ใจเย็นครับ มีเวลาถึง 10 โมงเขาไปบอก 8 นาฬิกาถึง 10 เอาไว้สัก 9:30 ครับจึงค่อยจะปิด <laughs> ข้อ 6 กรุณาซักหรือทำความสะอาดเสื้อผ้าด้วยตัวเอง โดยสามารถตากไว้ตรงระเบียงได้ โอ้หลายข้อขานอ่านเนี่ย ข้อ 7 การสื่อสารในไลน์ ขอความกรุณาแจ้งชื่อและเลขห้องพักเพื่อความสะดวกในการติดต่อกลับ และโปรดใช้ข้อความที่สุภาพในการสื่อสาร ข้อ 8 การติดต่อสื่อสาร ใช้เบอร์ภายใน กด 600 700 เจ้าหน้าที่ ฟอนต์ประจำโรงแรม กด 2011 เจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ข้อ 9 ผู้เข้าพักจะต้อง เพิ่มเพื่อนไลน์ที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียม QR Code ภายในห้องพัก เพื่อสั่งอาหารสั่งของใช้จำเป็น ปัญหาต่างๆต้องผ่านไลน์ นี่ครับมี QR Code ไว้ให้ เดี๋ยวจักหน่อยผมก็จะแอดไว้นะครับ ข้อ 10 กรุณาอย่าออกนอกห้องพักเด็ดขาด หากมีความจำเป็น ให้โทรติดต่อเจ้าหน้าที่ฟรอนต์ ประจำโรงแรม หรือแจ้งเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ข้อ 11 กรุณาอย่า บ้วนน้ำลายเสมหะหรือสั่งน้ำมูกลงบนพื้น ข้อ 12 กรุณาอย่าดื่มสุราหรือของมึนเมาภายในที่พักเด็ดขาด ข้อนี้บ่ค่อยดีปานใดครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนบ่หลับเลยบ่ได้ถอน ข้อ 13 กรุณางดสูบบุหรี่ภายในที่พักเด็ดขาด เนื่องจากเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ แย่ 14 ไม่อนุญาตให้พบญาติ ตลอด ระยะเวลาการเข้าพัก กรณีที่ญาติต้องการฝากสิ่งของ ให้กับผู้เข้าพักสามารถนำไปฝากได้ณจุดฝากของที่โรงแรมกำหนดไว้ ระหว่างเวลา 7 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา นำส่งหลังอาหารเย็น ทั้งนี้ควรเป็นประเภทของใช้จำเป็นส่วนตัวเท่านั้น และขอความร่วมมือในการงดฝากของประเภทอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยกเว้นของแห้งเช่นมาม่าขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่มแบบซอง และ ประเภทน้ำเช่นน้ำอัดลมนมแบบกล่อง เนื่องจากผู้ที่อยู่ระหว่างการควบคุมโรคควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่และสะอาดเท่านั้น ซึ่งทางโรงแรมได้มีบริการ ให้บริการครบทั้ง3มื้อแล้ว ข้อ 15 ไม่อนุญาตให้สั่งอาหารผ่านบริการฟู้ดเดลิเวอรี่ในทุกกรณี เนื่องจาก อาจเกิดการปนเปื้อนของอาหารได้ รวมทั้งผู้ที่อยู่ในระหว่างการควบคุมโรครับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่และสะอาดเท่านั้น ข้อ 16 ข้อสุดท้ายแล้ว การสั่งอาหารของใช้จำเป็นเพิ่มเติม สามารถสั่งได้ณเวลานี้ สั่งก่อน 10 นาฬิกาเป็นต้นไป จัดส่งพร้อมอาหารมื้อกลางวัน เวลา 12 นาฬิกา สั่งก่อน 15 นาฬิกาเป็นต้นไป จัดส่งพร้อม อาหารมื้อเย็น เวลา 17 นาฬิกา สั่งหลัง 15 นาฬิกาเป็นต้นไป จัดส่งพร้อมอาหารมื้อเช้าเวลา 8 นาฬิกา ออเดอร์สุดท้าย เวลา 20 นาฬิกา รับออเดอร์สุดท้ายไม่เกิน2 ทุ่มครับผม นี่ครับกฎทั้งเบิดก็มีอยู่16ข้อครับ ครับ วันนี้ผมกะสิมา ติดตามเฝ้าระวังอาการนะครับคือการวัดไข้นะครับ ขั้นแรกก็ต้อง add ไลน์ไปก่อนครับ ไปในไลน์ครับ สแกน QR code อันกลางนะครับ เฝ้าระวังการติดตาม อยู่ในนี้ สแกนได้ปะล่ะ นี่ครับพอสแกนแล้วก็ ที่มาให้เฮาหน้านี้ครับ แบบรายงานอุณหภูมิ ร่างกาย โปรดระบุวันที่ นี่เป็นวันที่10 เมษายนนะครับวันเสาร์ นี่ใส่ไป ข้อ2ไงใส่ชื่อนามสกุล ใส่ไป เบอร์ห้องพักไม่ลืมแล้ว เราไปเบิ่งเบอร์ห้องพักก่อน เบอร์ห้องพัก 4 7 เรียบร้อย อุณหภูมิร่างกายครั้งที่1อุณหภูมิ ต้องได้แกะครับเปิดทิ้งใหม่ ว่าจั่งใดน้อ คู่มือ บ่ต้องห่วงครับมีคู่มือให้อ่านครับ ภาษาอังกฤษล้วนๆครับ <laughs> เบิ่งรูปเอาครับผม โอ้ยอมไม่อม อมไป มงนี่ มีตายแล้วกู อมไว้ก่อน บ่แม่นบ่ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยก็จะดังอีดอีดอีดนี่ครับแต่อมไปประมาณเกือบ2 นาทีได้ครับ อุณหภูมิของผมมื้อนี้ครับ 36.2 ครับพี่น้อง ถือว่าปกติครับ กรอกลงไปครับส่งข้อมูลลงไป ได้เลยครับ 36.2 ข้อ 5มีการน้ำมูกไหลหายเหนื่อยไม่มีอาการดังกล่าวครับ ต้องการ ความต้องการด้านแพทย์เพิ่มเติม ไม่ต้องการด้านแพทย์ครับต้องการกับข้าวที่หลายกว่านี้ครับผม <laughs> ข่อยยิ้มว่ายังกระเตือเป็นการลดความอ้วนไปในตัวครับ เสร็จแล้วก็กดส่งไปเลยครับ เรียบร้อยครับสำหรับ การติดตามเฝ้าระวังอาการมื้อแรกครับ เราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว ครับวันนี้ผมก็สิมา ปิดแอร์เปิดหน้าต่าง30 นาทีนะตามกฎระเบียบเขาให้มันเร็วๆไป นะครับ ปิดแอร์เรียบร้อย เอาไปเปิดหน้าต่างริมระเบียงไว้ครับ เปิดหน้าต่างระบายอากาศ 30 นาที เรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ 8:35 นะครับ จัก 9 โมงผมก็สิมาเปิดแอร์ครับ ส่ำนี้ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจใน ยามเช้าแล้วครับ ปิดแอร์เปิดประตูห้อง 30 นาที ตอนนี้ผมก็สิ นอนเล่นโทรศัพท์ ไปก่อนครับจนเที่ยงแล้วเขาสิมาเข้าส่งอีกแล้วผมสิมาถ่ายรีวิวต่ออีกแล้วครับ สำหรับการกักตัววันที่ 1ของผมครับ สิเป็นจั่งใดก็ คอยเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม